ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับน้องไรอันกับน้องแพทริก ตอนสมัยเด็กๆที่เคยร้องเพลงคู่กันชมแล้วก็รู้สึกอบอุ่นอบอุ่นละมุนใจมากครับกับเพลงศรัทธาเชิญชมคลิปครับ
ครับนี่ก็เป็นน้องไรอันกาดบัณฑิตนะครับ ซึ่งได้ร้องเพลงนี้นะครับ แล้วก็สะกดใจคนฟังเลยนะครับพอแค่เสียงขึ้น โอ้โหขนลุกสู้เลยครับผมเชิญฟังเป็นบางช่วงบางตอนนะครับ
เราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา
ครับแล้วก็ส่งไมค์ให้กับทางน้องแพทริกนะครับร้องต่อนะครับ ส่วนทางน้องแพทริกนั้นนะครับก็ได้ตั้งใจร้องแล้วก็ใส่อารมณ์อย่างเต็มที่นะครับผม สุดอินอินสุดฟินฟินเลยนะครับยังไงยังไงก็ไปฟังเสียงน้องแพทริกเป็นบางช่วงบางตอนนะครับเชิญครับ
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
พอน้องแพทริกนะครับร้องเสร็จก็ได้ยื่นไมค์ให้กับพี่ชาย น้องไรอันนะครับซึ่งเป็นผู้จะร้องต่อท่อนต่อไปนะครับ ส่วนทางน้องไรอันก็ตั้งใจร้องนะครับเสียงมีเสน่ห์และไพเราะมากๆเลยนะครับสำหรับน้องไรอันร้องเพลงนี้นะครับเชิญชมต่อเป็นบางช่วงบางตอนครับ
ชีวิต เรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร
ครับส่วนทางน้องไรอันนะครับร้องเสร็จแล้วนะครับท่อนนี้ก็ยื่นไมค์ให้กับน้องแพทริกนะครับน้องแพทริกก็ใส่อารมณ์เต็มที่เลยนะครับสำหรับการร้องเพลงในท่อนนี้นะครับ เสียงน้องแพทริกนั้นมีพลังและก็ไพเราะมากๆเลยนะครับเชิญชมบางช่วงบางตอนนะครับเชิญครับ
ใจโอบอ่อนหวั่นไหว แต่จะมีเหตุผลสักวันให้บางคนยอมพอใจ
ครับสำหรับท่อนนี้นะครับน้องแพทริกนั้นนะครับร้องใช้พลังเสียงแบบเต็มที่เลยนะครับฟังแล้วก็มีพลังฟังแล้วเพลินๆแบบอินๆเลยนะครับส่วนทางน้องไรอันนั้นก็มีการแอบยิ้มนิดๆนะครับน่ารักมากครับเชิญฟังท่อนจบบางช่วงบางตอนครับเชิญครับ
ใจ สู้หรือ เปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
พอจบเพลงก็มีการแตะมือกันได้อย่างน่ารักและยอดเยี่ยมเลยนะครับ ชมแล้วก็เสียงดีทั้งคู่เลยครับ น้องไรอันกับน้องแพทริก น้องแพทริกนะครับ ใส่อารมณ์เต็มที่นะครับ ส่วนน้องไรอันก็เสียงดีมีเสน่ห์และมีพลังมากเลยครับ คุณแม่แม่คุณพ่อพ่อ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักของน้องไรอันครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ตามตามส่องคนดัง สวัสดีครับ